หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Legends WildRift เป็นอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Nocturne กันอีกแล้วนะครับผม แต่ว่า Nocturne ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะ ก็จะเป็น build นะครับผมสำหรับสาย DPS นะครับผมสำหรับใครที่เล่น Nocturne แล้วชอบเล่น build แบบตีๆนะครับผมแรงๆเน้น DPS นะครับผมโจมตีต่อเนื่องนะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยครับ ก็จะเน้นเป็นไอเทมอย่างพวก Ruined King แล้วก็ตัวของ Wit's End อะไรพวกนี้นะ สามารถเน้นในเรื่องของการ DPS แล้วก็ trade หนึ่งหนึ่งได้แบบน่ากลัวมากครับ ก็จะโหดขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เอาละตัวของลีซินเมื่อกี้มาตะล่อมตะล่อมอะไรนี้แล้วผมไม่มีตัวของอา smite ครับ แต่ว่าตัวของลีซินพลาดไปแล้วครับ โดนจูนแบบนี้เพื่อนเรามาซ้อนต่อแบบนี้เรียบร้อยครับ first blood ไปนะอ่ะไม่ใช่ first blood ครับเพื่อนเราเปิด first blood ไปแล้วครับได้ตัวของลีซินมาครับแล้วก็ได้ปูด้วยแบบนี้คือสวยงามแบบพระรามแปดสุดๆเลยนะตอนนี้เรามีตัวของพารานอยครับสามารถซ้อนเพื่อนได้ครับแล้วเลนล่างครับเหมือนจะ Nocturne จะลึกนะครับเราสามารถเล่นได้นะเราสามารถพุ่งไปได้ครับไปเลยแล้วกันเรียบร้อยครับ Nocturne ไม่ยอมถอยแบบนี้ครับผมตายไปหนึ่งตัวครับ Nocturne มีเพียงแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะโอเคนี่ปูครับตัวของลีซินเราปูไปแล้วเดี๋ยวเราก็เคลียร์ตรงนี้ครับแล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับแล้วก็พยายามเล่นซ้อนเพื่อนเอานะและเลนล่างเราครับเหมือนจะโดนอีกแล้วครับตัวของมอร์กาน่ามากับตัว Nocturne จะมาเอา kill คืนเพื่อนเราหรือเปล่าเราไปซ้อนได้ครับอาจจะเอาได้เนี่ยตัวของเซตโตแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเห็นเราแล้วพยายามถอยแล้วตัวของเซตโตยกลมทั้งนั้นครับมีตัวของแบ็กชิลอยู่แต่ตัว Nocturne ไม่น่ารอดครับกด Paranoid แต่ว่าพันได้พุ่งครับติดหลอนก่อนแล้วตัวของมอร์กาน่าครับตีไง double kill ไปอีกหนึ่งครับกลายว่าช็อตนี้สวยอีกแล้วครับเข้ามาเติมเพื่อนได้แบบสวยงามพระรามแปดสุดๆนะและลีซินครับอยู่ทางด้านเลนบนแบบนี้ผมไปเวท buff ฟ้าเขาได้นะโอเคแต่ buff ฟ้าเขาไม่มีครับตัวของคาม่าตายไปนะลีซินเขาด้อมๆมองๆอยู่ทางด้านเลนบนนะผมคิดว่าน่าจะปิดเขาได้ครับแล้วเหมือนเขาจะเดินมาทางเรานะแบบนี้ผมพุ่งเข้าไปเลยครับผมเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับพยายามจะอุ้ย อ่าเมื่อกี้คือเขากด save กง safeguard แต่พยายามจะหลุดจาก fear นะแต่สุดท้ายก็ต้องเตะเรากระเด็นออกมาแต่ว่าตัวของเซราฟีมาปิด kill ได้สวยฮะมาครับสำหรับมังกรตัวแรกครับผมมังกรดินในเกมนี้นะ ก็จะเป็นการเพิ่มเกราะกับต้านทานเวทครับเหลือดึงมังกรออกมาก่อนตัวรีซิงกปา Sonic Wave มาน่าจะแย่ครับแต่ว่าน่าจะต้องเปิดแล้วล่ะเรียบร้อยครับได้มาตัวของวิกเตอร์กด ulti มาพยายามจะเข้ามาแย่งแต่ว่าแย่งไม่ได้ครับเดี๋ยวไป Rift ต่อเลยนะตัวของลีซินน่าจะโอเคพยายามเปิดอยู่ครับผมรีบตัวเหลือประมาณครึ่งหลอดครับต้องถอยออกไปตัวของเซตโตยกลมอีกแล้ว Nocturne กด Paranoia ครับพุ่งใครไม่รู้แต่ว่าเราได้ตัวของรีบมาแล้วแล้วพุ่งหาเราแบบนี้พุ่งช้าไปหรือเปล่าครับฝั่งตรงข้ามถอยไปหมดแล้วแล้วตัวของ Nocturne ตายไปอีกหนึ่งครับและตัวของเซตโตโดนล็อกครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปปล่อยเพจทางด้านเลนล่างเอา first เลนล่างน่าจะแตกอยู่ครับตัวของบอกหน้าอู้แล้วโดน skill ไปเมื่อกี้แบบว่าจุกมากครับเรียบร้อยแต่ว่าผมโดนล็อกแต่ผมไม่น่าตายนะโอเคครับได้เป็นช็อตนี้ double kill ครับน่าจะการันตี first turret ด้วยครับโอเค สวยงามแบบพระรามแปดสุดๆครับ ได้ทั้ง kill ได้ทั้ง Rift ได้ทั้ง object คือเก็บหมดโซนหมดแล้วจังหวะนี้เดินล่าครับ ตอนนี้มี ulti นะ ตัวของลีซินมาครับ เราสามารถพุ่งไปได้ครับ แล้วเพื่อนเรา โอ้โห เซราฟีครับ จะเปิดตัวของลีซินเป็นตัวของมอร์กาน่าแทนครับ เหมือนจะรอด ไม่รอดครับ โดนเราพุ่งใส่ไปอีกหนึ่งทีแบบนี้ แล้วตัวของวิกเตอร์กับตัวของยูมิมาทำอะไรตรงนี้ โอเค น่าจะเอาได้อยู่ น่าจะเอาได้อยู่ครับ มาตัวของลีซินครับโอเคแล้วแฟดออกไปครับแล้วตัวของฝั่งตรงข้ามกด Paranoia มาแล้วตัวของลิซินพุ่งเข้ามาแบบนี้โดนเราสะบัดตายไปครับผมตัวของวิกเตอร์กำลังหนีอยู่แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวของยูมิครับเกาะตัวของวิกเตอร์อยู่พยายามจะเข้ามาตีช่วยครับแต่ว่าผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นผมจะเก็บ skill สองเอาไว้บล็อก skill หนึ่งครั้งครับเรียบร้อยครับแบบนี้ตีไว้ครับโดนจูนแบบนี้ตัวของยูมิก็ทำอะไรไม่ได้ครับมามาเรียบร้อยแมวตกเครื่องตายครับเป็น double kill ไปนะก็ตัวของวิกเตอร์เนี่ยต้องพยายามกดให้หนักๆนะครับเพราะเกิดปล่อย late game ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ skill สองของเขาเนี่ยมีความปั่นป่วนแบบแก้ทางแบบสุดๆเลยนะและตัวของมอร์กาน่าครับแบบนี้น่าจะได้อีกหนึ่ง kill ครับผมเดินเข้ามาจูนแบบนี้ไม่กด Black Shield ด้วยแบบนี้ติดหลอนเรียบร้อยผมหลบล็อกได้โอเคได้มาอีกหนึ่ง kill ตัวของลีซินพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ไม่ทันแล้วครับแต่ว่านี้ผมถอยก่อนดีกว่านะผมมีค่าหัวเดี๋ยวโดน shutdown นะสิบเอ็ดศูนย์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราหาจังหวะครับใครเดินหลุดมาเราก็พุ่งใส่นะอย่างเช่นตัวของวิกเตอร์นะโอเคแล้วเหมือนจะโดนตัวของเซตโตเราพยายามจะเล่นอยู่ครับเราพุ่งเข้าไปเลยครับจังหวะนี้แล้วตัวของเซตครับทุ่มไปตัวของวิกเตอร์ไม่ทันได้เล่นอะไรเลยตัวยูมิพยายามกด skill ล็อกขาอยู่โอเคครับแต่ไม่รอดโดนตัวของเซตโต double kill ไปแล้วตัวของลิซินเตะสวยมากจังหวะนี้แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับผม Legendary ไปนะเรา Nocturne ครับผมเจอ Nocturne ครับ Nocturne มีตัวเดียวก็พอผมต้องหลุดจูนออกมาก่อนอดีมายังไงยังไงแต่ว่าเดินเข้าป้อมไปต้องถอยออกไปก่อนครับต้องให้เขาไปนะเกือบนะครับผมถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไปโดนหลุดถ้าเกิดผมไปโดนเขาจูนเนี่ยผมน่าจะเอาเขาในบ้านเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับก็ใกล้ได้ตัวของวิดเอ็นแล้วครับแล้วมังกรก็กำลังจะเกิดด้วย นะครับสำหรับมังกรตัวที่สองครับเป็นมังกรน้ำนะเราก็จะได้ดูดเลือดมาครับตอนนี้เราได้เกาะกับต้านทานเวทไปแล้วครับแล้วตัวของเพื่อนเราโซนได้สวยมากตัวของลีซินไม่ได้ขยับเลยครับผมเราตายไปทันทีเลยนะตัวของคาม่ากับเซราฟีนครับผม burst ตัวของลีซินตายไปเลยครับแล้วเพื่อนเราเหมือนพยายามจะเล่นนะครับผมลมมี Paranoia สามารถพุ่งไปซ้อนได้ครับผมเรียบร้อยแล้วตัวของวิกเตอร์ต้องถอยออกไปครับมันอยู่ในป้อมเกินนะโอเคไม่เป็นไรครับเสีย Ulti ไปแล้วแต่ว่าเราป้อมคืนก็ได้นะเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดตัวของวิกเตอร์ไม่มีแฟตนะน่าจะร่วงครับคาป้อมแน่นอนนะโอเคครับผมจังหวะนี้เหมือนจะมีคนโดนดักจับนะครับตัวของซิลเวอร์กำลังหนีตัวของลีซินมานะแต่ว่าตัวเพื่อนเรา save สวยครับตัวของลีซินอุ้ยเตะสวยมากครับเข้าไปตีไม่ได้แต่ตัวของเซราฟีนเก็บไปครับตัวของยูมิครับแบบนี้น้องแมวเหมียวตัวคนเดียวครับผมโดนจูนหัวแน่นอนครับยูมินี่ต้องจัดหนักๆหน่อยครับเพราะเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากนะจัดครับต่อยิกยิกครับผม legendary kill ไปครับผมเก็บตัวของยูมิไปได้นะจังหวะนี้ผมเก็บกับใครก็ได้นะถ้าหนึ่งหนึ่งได้หมดเลยครับตัวของมอร์กาน่าเดินมาผมกดล็อกรอเลยโอเคแล้วฝั่งตรงข้ามมาก็ถือสามตัวแบบนี้โดนล็อกโอ้โหเรียบร้อยไม่รอดครับผมห้าวเกินไปหน่อยครับเราไม่ได้ตัวของมอร์กาน่าด้วยนะกลายเป็นว่าเอา shutdown ไปแจกก็เฉยครับตัวของวิกเตอร์ได้ไปพันหนึ่งแบบจุกๆเลย บารอนนาชอครับผมตัวแรกในเกมนะน่าจะได้แบบฉลุยฉลุยครับฝั่งตรงข้ามไม่มีใครมาเช็คเลยนะโอเคครับได้นะครับผมสำหรับตัวของบารอนนาชอครับผมวิลผมสมัยไม่ได้ด้วยนะตัวของคาม่าแย่งได้ครับแล้ววิกเตอร์กับยูมิครับทางด้านเลล่างคนเดียวนะน่าสนใจนะน่าจะเอา ไหวอยู่หรือเปล่าวะผมลองดูเลยแล้วกันนะพุ่งไปครับมาดิมาอืมครึ่งหลอดครับแล้วว่าแฟดหลุดหลุดจูนได้ครับโอ้โหแต่ว่าอืมแต่ว่ายูมิมันฮิวแบบน่าเกลียดมากแล้ววิกเตอร์เขาสวนผมแล้วผมโดน stun ล็อกขาแบบนี้เรียบร้อยผมตายเองซะงั้นครับโอ้เมื่อกี้คือผมเกือบฆ่าได้แล้วนะแต่ว่าโดนซีซีตัวของยูมิกับตัวของวิกเตอร์นะแล้วฝั่งตรงข้ามนี่คือเขาดิ้นแบบทุกอย่างเลยหลุด fear นะครับให้ผมแบบพลาดเลยครับผมช็อตเมื่อกี้คือเริ่มไม่ไหวแล้วตัวของวิกเตอร์เริ่มแรงแล้วนะแล้วเพื่อนของเราจะมาเอาคืนให้ครับตัวฝั่งตรงข้ามคือเสียหมดทุกอย่างครับเรียบร้อยไม่มีอะไรเล่นแล้วเพราะเสียก็เราไปหมดแล้วนะแล้วก็ไม่ยอมถอยด้วยโดน shutdown คืนไปก็ด้วยความที่มี buff Baron นะครับเพื่อนเราก็ดันกันสุดมากครับตัวของมังกรไฟกำลังจะเกิดครับผมจะเก็บตัวของโซให้เพื่อนนะถ้าเพื่อนเล่นกันได้ก็เล่นกันไปครับเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ jungle ที่ดีเองนะแต่เหมือนว่าเราน่าจะไม่ได้เข้าไปเล่นใน fight กับเขาหรือเปล่าเขาน่าจะจบบ้านกันแล้วครับไม่เป็นไรครับขอโซก่อนแล้วกันนะก่อนจบเกมโอเคครับได้ตัวของโซดากอนมาครับเป็นมังกรดินนะเราเหมือนเพื่อนเราจะยังจบไม่ได้ครับตัว Nocturne ปิดไฟบอลอะไรไม่เห็นเลยครับจังหวะนี้น่าจะยังมีโอกาสได้เข้าไปเติมเพื่อนอยู่ครับแล้วเหมือนมีคนบวกกันใกล้ๆเราหรือเปล่าโอเคผมนี่ไม่กล้าเข้าหาตัวของวิกเตอร์แล้วนะถ้าตราบใดที่ยูมิยังเกาะอยู่ครับเพราะเดี๋ยวจะโดนซีซีโถมเข้ามาแล้วก็โดนสวนคืนนะโอเคแต่ตัว Nocturne เลนล่างตัวคนเดียวครับแต่ว่า map มืดไปแล้วมองไม่เห็นครับตัวของป้อมเนี่ยจะแตกแล้วแค่นิดเดียวเท่านั้นนะขอแค่เล่นดีๆครับเราสามารถจบได้เลยนะตอนนี้เรามีตัวของโซครับแล้วเหมือนตัวของคาม่าจะโดนไล่ครับตัวของคาม่าจะสวนตัวของลีซินครับผมต้องหูใส่ทุกอย่างครับแต่ว่า damage ไม่พอจริงๆแต่ผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมโดนตัวของวิกเตอร์ stun ตายไปอีกแล้วครับโอ้โหตัว skill สองวิกเตอร์เนี่ยมันน่ารำคาญมากนะคือผมไม่มีแฟตหรือไม่มีอะไรที่แบบจะเดินหลุดออกมาได้อะก็เลยแบบว่าโดน kite ตายอีกแล้วแต่ว่าเพื่อนเราเล่นได้อยู่ครับผมท้ายเกมไปนี่เริ่มเล่นไม่ได้ครับเริ่มโดนซีซีใส่ครับแต่ว่าต้นเกมก็คือเราทำไปเยอะมากจนเกมมันค่อนข้างที่จะนำแล้วนะและเพื่อนเราน่าจะจบบ้านได้แล้วหรือเปล่าโอเครู้สึกว่าแมตช์นี้น่าจะไม่ได้ออกกล้องกับเขาเพื่อนเราดัน minion เข้าไปแล้วแต่ตัวของยูมิพยายามกด ulti กันบ้านเดี๋ยวตัวของ Nocturne เข้ามาแต่ว่า minion เข้ามาโถมเยอะมากแล้วตัวของเซราฟีน ulti สวยมากครับผมจังหวะนี้ครับเราโดนปิดไฟบอลอะไรไม่เห็นเลยแต่ว่าจบบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับผม จี จี ดับเบิลยู พี นะสำหรับแมตช์นี้นะโหท้ายเกมไปนี่ไม่ค่อยได้เล่นนะยังดีครับต้นเกมยังได้พอได้เล่นอยู่บ้างนะมาดูสกอร์รวมเกมนี้กันครับได้มาทั้งหมด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผมเกรด S นะสกอร์นะตานี้ครับฆ่าไปสิบสามตายสาม assist หกนะครับ เอ็ม วี พี อยู่นะ ก็ประมาณนี้ของสำหรับตัวของ Nocturne นะครับผมนี่ก็จะเป็น build สาย DPS นะครับผมจะเน้นในเรื่องของการที่ตีปกตินะครับผมจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับพวกตัวของ Master Yi อะไรพวกนี้เนาะถ้าเกิดได้ตีก็คือจะแบบน่ารำคาญมากนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีบิวนะครับอื่นอีกนะก็เดี๋ยวจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆกันนะสำหรับตัวของ Nocturne นะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมแบบว่ารอที่จะเล่นตัวของมันมานานมากนะครับช่วงนี้อาจจะมีคลิปตัวของ Nocturne นะมาค่อนข้างเยอะหน่อยครับส่วนใครที่อ่าเริ่มเบื่อแล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่ลงแต่ Nocturne นะผมจะพยายามนำคลิปตัวอื่นๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วก็พยายามทำคลิปที่เพื่อนๆขอมาให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคของสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม